สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายปิง พาชิมคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหมี่กะทิครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดกะ คันไผอยากฮู้วิธีการเฮ็ดกะเดี๋ยวผมลงให้ท้ายคลิปนะครับเนาะ มา มา มากินนำกันครับมื้อนี้ หมี่กะทิครับ มีทั้งเส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็กครับ เต็มถาดเลยมื้อนี้ แล้วก็มีผักเนาะ หลายชนิดเลยครับ มา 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 มากินนำกันครับ น้ำจิ้ม ราดไปเลยครับ เต็มถาด มีพริก พริกขั่วคือเก่าครับ สูตรผม ใส่แคบหมู หนังไก่ กินแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ากัน ก็เลยเอามาลอง มา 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 พี่น้อง อุ้ย มาแซบๆ นำกันครับ โรยผัก มีถั่ว โรยลงไป มา มา คือเก่าครับ ตะเกียบคือเก่า เส้นหมี่ มาครับ อีเลิศ โรยหอมลงไปนำครับ หอมบั่ว สะใจเลย สะระแหน่ครับ ผักกะกรอบ ตามด้วยพริกทอดครับ เข้าท่าเลยพี่น้อง เส้นนุ่มๆ หอม พริกทอด ผักสลัด ได้รสชาติใดครับ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็เฮ็ดได้ครับ พุ้นนะ เข้าท่าเลยเมนูนะ ตามด้วยพริก กินมื้อนี้อิ่มยันมื้ออื่นครับ <laughs> บักพริกครับ ห่อลงไป เนื้อก็ได้เนาะ กินยามใดยามนั้น มันบ่มีน้ำให้ซดเนาะพี่น้อง กินกับ หัวปลีแซ่บ กรอบๆมันๆ ได้การครับ พริกทอดมันสิหอม กรอบอีหลีผัก สิใช้เป็น เส้นขนมจีนเฮ็ดก็ได้ครับ กินได้หลายแบบ เอาเป็นห่อผักเลยครับ เริ่มจากเผ็ดแล้วได้บาดนี่ กัดบักพริก คัก เบิดครับ <laughs> ผัก <laughs> โอ้ย อิ่มฮอดมื้ออื่นครับ กินเบิดถาดนะ เอา อันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ปิง พาชิมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ในคลิปต่อไปครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าว <laughs> มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำลาว่าสวัสดีครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บ พริกแกงครับ ไข่ครับ น้ำกะทิ แล้วก็หมูสับ แล้วก็ถั่วโขกครับ ถั่วคั่วเอามาโขก ก็ใส่น้ำกะทิลงไปครับ ขั้นตอนแรกลงไป ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปครับ จากนั้นก็เติมน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาลงไป จากนั้นก็ใส่เต้าเจี้ยวครับผม แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ แล้วก็ไข่ดิบครับที่ตีแล้ว เทลงไป ตามด้วยถั่วครับ ถั่วโขกครับ แล้วก็คนครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จากนั้นเราก็ไปลวกเส้นกันเลยครับ เส้นนี่เราใช้เป็นเส้นเล็กเนาะ แล้วก็เส้นหมี่ ผมถ่ายให้เบิ่งแต่เส้นเล็กนะครับ คนจนเส้นมัน รู้สึกว่าเส้นมันเริ่มเปื่อย มันเริ่มนุ่มแล้วก็เราก็เอาขึ้น ผักก็จะมีถั่วพูครับ สะระแหน่ครับ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็ถั่วสับครับ หอม แล้วก็กะหล่ำครับ แล้วก็ผักสลัดครับ